วันนี้ผมก็ได้เก็บมาเก็บเล็กๆน้อยๆนะเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนี่ยนะ ซึ่ง คาดว่ามันจะจะมีประโยชน์อาจจะไม่เกิดขึ้นกับวันนี้นะครับวันหน้ามันอาจจะเกิดประโยชน์กับเรานะครับ ก็คือก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเราต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะครับในอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆพวกไฟฉายยารักษาโรค เครื่องมือป้องกัน ดับเพลิงต่างๆเนี่ยควรจะมีติดบ้านไว้ในกรณีที่เราก็ไปอยู่ในโซนแผ่นดินไหวนะ แล้วก็พวก ปลั๊กไฟสายไฟอะไรต่างๆนี่เราต้องดูแลให้ดีนะในบ้านเรือนที่เราไปอยู่นะ ส่วนในระหว่างที่ขณะที่เกิดแผ่นดินไหวนะครับอันนี้มันเป็นเป็น คำเสนอแนะข้อเสนอจากประเทศที่เขา มีความรู้ทางด้านแผ่นดินไหวมาแล้วนะครับเขาก็ให้ข้อสรุปออกมาแล้วก็นำเอาความรู้จากเขานั่นแหละนะครับมา ชี้แจงต่อกันนะครับ เขาบอกว่าในอันดับแรกนะถ้าเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยนะจะไหวน้อยไหวมากก็แล้วแต่อย่าตื่นตระหนกตกใจเกินไปนะอย่าตื่นตระหนกตกใจจนเกินไปนะ เดี๋ยวนี้ เป็นเอกสารที่ได้พิมพ์ออกมาเลย พยายามควบคุมสติอย่างสงบ ถ้าอยู่ในบ้านก็ให้อยู่ในบ้าน เมื่อเช้านี้ถามว่าแผ่นดินไหวทำไงวิ่งใช่ไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันจะต้องมีวิ่งเหมือนกันนะ ถ้าท่านอยู่นอกบ้านก็ให้อยู่นอกบ้านเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เพราะส่วนใหญ่ที่ได้รับบาดเจ็บเพราะวิ่งเข้าออกบ้าน ชนกันเองชนประตูชนหน้าต่างความลนลานนะอันนั้นแทนที่มันไม่เกิดจากแผ่นดินไหวแล้วตอนนี้มันเกิดจากเราขาดสติเรากลัวลนลานวิ่งเข้าวิ่งออกชนกันเองบ้างชนประตูบ้านบ้างนะอันนี้ถ้าเกิดกรณีแผ่นดินไหวนะโอกาสที่จะเกิดกับเรานะครับที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับขอบอกเลยนะครับว่า มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบอยู่ไม่น้อยนะครับถ้าแรงสั่นสะเทือนจากสแกนแรงมากเรามีโอกาสนะครับที่ทองผาภูมิเรา ถ้าอยู่ในบ้านให้ยืนหรือหมอบอยู่ในส่วนของที่มีโครงสร้างแข็งแรง บ้านเราที่ตรงไหนที่มันมีโครงสร้างแข็งแรง ตรงไหนดีเอาบนศาลานี่เอาศาลานี่เอาบนศาลานี่ ตรงไหนที่มันมีโครงสร้างแข็งแรง นะ บริเวณเสานะบริเวณเสา ที่สามารถรับน้ำหนักได้มากและไม่อยู่ห่างจากประตูระเบียงและหน้าต่างซึ่งบริเวณนั้นมันเปราะที่จะสามารถหล่นทับเราได้นะครับ เขาบอกว่าวิธีหลบแผ่นดินไหวถ้า ถ้าอยู่ในห้องเรียนทำไง มุดใต้โต๊ะ มุดใต้โต๊ะนะตั้งตัวลองดูให้ดีนะไอ้ตัวนั้นมันมีคานอยู่เปล่าถ้าคานลงมาโต๊ะก็นั่นก็ต้องนั่นแต่อย่างน้อยๆนะมันก็จะกันเราได้นะ อ่าวิธีก็คือพอทำตัวให้เล็กที่สุด นะหดตัวไว้อ่ะลองลองลองนี่ลองลองลองให้ให้สาวสาวลองลองดูอ่ะลองดูนี่อ่า วิธีออกตัวแล้วลองยืนขึ้นยืนขึ้นได้ยืนขึ้นยืนขึ้นลอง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 ดูลองดูอ่ะลองดูอ่ะยืนขึ้นอ่ะอ่ะ ดูนี่ เอามือกุมศีรษะแล้วห่อตัวเล็กๆดูดิอ่ะในซอกเล็กๆอ่ะนั่งย่อตรง อ่าอ่านั่นแหละแล้ว พยายาม อย่าหลบหน้าลงไปเลยทีเดียวพยายามสังเกตด้วยนะในขณะที่เราออกตัวเอามือกุมศีรษะไว้สังเกตด้วยเผื่อคานมันมาเนี่ยมันลงมาเรายังมองทันน่ะมันยังจะได้หลบได้ใช่ไหมยังหลบเบี่ยงออกไปได้ใช่ไหม อ่าไหนไหนไหนลองดูนี่ทุกคนลองลองลองดูนี่อ่ะลองลองอ่ะอ่ะจะทำตัวให้เล็กที่สุดแต่อย่า อย่าให้อย่าให้นี่นะอย่าให้มันอ่าเขาเรียกว่าอย่าหลบหน้าลง
ขอขออนุญาตเอาน้องออกมาเป็นตัวอย่างเลยได้ไหมคะน้องขาน้อง
อ่ะอ่ะ
น้องออกมาข้างหน้าเลยค่ะ
น้องสาเอามา
เพราะว่า
มา
คือเมื่อกี้เห็นน้องทำแล้วพี่เก่งมีคำถามอยู่ในใจจะถามพี่ไมตรีพี่ขาเวลาที่เราคุมหัวเนี่ยนะคะ
ครับ
เราคุมเราควรไว้ตรงหลังศีรษะหรือว่าหลังคอคะ
บริเวณที่ให้มันคุมได้มากที่สุดนะครับ
อ่าบริเวณที่คุมได้มากที่สุดอ่าโอเคคุมหมดยังไหนหันเลยหันข้างหลัง
ให้คุมได้มากที่สุด ให้คุม
หมดยังคะหมดแล้วเนาะอ่า แล้วทำไงต่อไปคะพี่พี่หนูเป็นเสาให้ก็ได้
นะเดี๋ยวนะเอาเอาลุกขึ้นมาดู
อ่ะหนูเป็นเสาให้ก็ได้พี่
ผมก็จะห่อตัวให้เล็กที่สุดเลยนะเพราะเพราะผมก็ตัวเล็กอยู่แล้ว ก็พยายามเนี่ยก็ก็มองมันมั่งอ่ะ
ค่ะ
มองมั่งว่าคานเนี่ยถ้ามันหล่นลงมาถ้ามันไม่ถ้าไม่ไหวเราก็จะได้เบี่ยงตัวหลบได้ได้ได้
อ๋อถ้าคานหล่นลงมาพี่พี่ไมตรีบอกว่าถ้าคานหล่นลงมาเราก็จะได้เบี่ยงตัวหลบได้ทันนะคะเราก็ต้องมองดูบ้างนะคะเราทำท่าอีกทีได้ไหมคะขอขออีกทีอ่าก้มลงอ่าอย่างอย่างนี้ถูกไหมคะพี่
อ่ะ อย่าอย่าอย่าก้มหน้าพยายามมอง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 รอบๆด้านได้มองมองไว้ กุมๆบางๆไว้อ่ะ ครับ
วางไว้แต่ว่าต้องแหงนหน้าดูนิดนึงนะดูดูหลังคา
ได้ สังเกตว่าถ้าเกิดมันหล่นลงมาเนี่ยถ้ามันจะลงมาที่เราเนี่ยเราสามารถเบี่ยงตัวลงไปได้
อ่าเอาใหม่เอาใหม่ขออีกท่าขอขออีกทีนั่งนั่งให้มั่นคงเลยพี่เก่งนี่ถ้าเกิดว่ามันหล่นลงมา
ตัวให้มันให้ทำให้ตัวเล็กที่สุดให้เล็กที่สุด
ถ้าถ้าหนูนั่งอย่างเมื่อกี้มันหล่นลงมาหนูก็ปลิวแล้วแต่ว่าพี่เชื่อได้
ครับ ต้องให้มั่นคงพอสมควรอ่า
อ่าแล้วเงยหน้าเงยหน้า
อ่ามองดูมากอ่ามองดูว่าเออเออ
นั่งข้างบน
อ่าถ้ามันหล่นปุ๊บลงมาเนี่ยเราเราจะได้เบี่ยงตัวหลบได้ทันอ่า
อ่าอ่า แต่นี้ อ่า
อ่า
ถูกไหมคะพี่เก่งถูกไหมคะ
ต้อง ต้องลักษณะนี้ครับแล้วแล้วก็ต้องมีสติอย่าตื่นตัวเกินไปเพราะถ้าเราขาดสติเนี่ยอ่าเราจะจะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเราเองได้นะเราต้องตั้งมั่นเลยว่าตายไปตายวะอะไรเงี้ยสมมติสมมตินะอ่าตายไปตายวะอะไรเงี้ยประมาณตั้งใจพอเราพูดคำนี้ออกมาแล้วในใจเราเนี่ยมันจะแข็งขึ้นมาแข็งแรงขึ้นมา
อ่า
มองมองจากใจเรามันจะฮึดขึ้นมามันจะคอยช่วยให้เรารอด ได้นะครับช่วยให้เรารอดได้ในระดับหนึ่ง
เอกเดี๋ยวเราไปซ้อมกันนะเดี๋ยวพักเที่ยง พอพักเที่ยงกินข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปซ้อมกัน อ่ะหนึ่งสองนะคะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เดี๋ยวไป